การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้หลายคนกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองนะคะที่นับวันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะที่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอย่าง FBI ก็ได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้สมัคร เจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้งและการรวมตัวในที่สาธารณะ ด้านผู้เชี่ยวชาญค่ะก็ได้ออกโรงเตือนเลยถึงความเป็นไปได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงทั้งก่อนแล้วก็หลังการเลือกตั้ง รวมไปถึงภัยคุกคามที่มีต่อหน่วยเลือกตั้ง ความพยายามในการขัดขวางการลงคะแนนเสียง และการโจมตีอาคารรัฐบาล ขณะที่วาทกรรมทางการเมืองที่สร้างความแตกแยก และสื่อสังคมออนไลน์ที่ขยายความตึงเครียดออกไป ก็ยิ่งทำให้เกิดความเสี่ยงของเหตุรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้มากกว่าการเลือกตั้งครั้งก่อนๆ จริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนแล้วก็ต่อต้าน2ผู้สมัครนะคะ รายงานระบุว่าที่รัฐเพนซิลเวเนียชายคนหนึ่งเข้าไปต่อยชายวัย 74 ปีที่สนับสนุนรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสที่ศีรษะ ขณะที่ตอนเหนือของรัฐมิชิแกนผู้ก่อเหตุที่โกรธแค้นอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้ขับรถ ATV ชนชายวัย 81 ปีที่กำลังติดป้ายหาเสียงให้กับทรัมป์จนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ยังมีอีกหลายเหตุการณ์เลยค่ะที่เกิดขึ้น กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเหลืออีกเพียงแค่ 1 สัปดาห์ก่อนจะถึงวันเลือกตั้งจริง กลุ่มคนป่วนเมืองได้ลอบวางเพลิงหีบบัตรเลือกตั้งค่ะ ที่เมืองพอร์ตแลนด์รัฐออริกอน และเมืองแวนคูเวอร์รัฐวอชิงตันเจ้าหน้าที่ตำรวจเผยว่าผู้ก่อเหตุได้ใส่อุปกรณ์จุดไฟลงไปในหีบบัตรเลือกตั้ง ซึ่งถึงแม้ว่าระบบดับเพลิงภายในหีบบัตรจะช่วย save ความเสียหายของบัตรเลือกตั้งลงไปได้บ้าง แต่ก็ยังมีบัตรเลือกตั้งจำนวนหลายร้อยใบที่ได้รับความเสียหายนะคะ ซึ่งตำรวจเชื่อว่าเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกันค่ะ แล้วก็มีการเผยแพร่ภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิดด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีรถวอลโว่จอดอยู่ข้างๆหีบบัตรเลือกตั้งก่อนที่จะมีการลอบวางเพลิง ด้านเจ้าหน้าที่รัฐออริกอนประกาศเลยค่ะว่าจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาขัดขวางการเลือกตั้งตั้งแต่วันนี้จนถึง 5 พฤศจิกายน ขณะที่ตัวผู้สมัครเองอย่างอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องเผชิญกับความพยายามในการลอบสังหารเขาถึง 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกก็คือการหาเสียงในวันที่ 13 กรกฎาคมในเมืองบัตเลอร์ รัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งมือปืนถูกวิสามัญ อีกครั้งก็คือเมื่อวันที่ 15 กันยายน ใกล้กับสนามกอล์ฟของทรัมป์ในเวสต์ปาล์มบีช รัฐฟลอริดา ซึ่งผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมได้ และถ้าพูดถึงเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองก็เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ปี 2016 ที่ทรัมป์ลงสมัครชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานาธิบดี และจากนั้นทวีความรุนแรงขึ้นนับตั้งแต่ผู้สนับสนุนทรัมป์ก่อเหตุจลาจลบุกอาคารรัฐสภาในวันที่ 6 มกราคมปี 2021 ด้านรอยเตอร์สเปิดเผยว่านับตั้งแต่เหตุการณ์บุกรัฐสภาในครั้งนั้นก็มีเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองเกิดขึ้นมากกว่า 300 คดีนะคะ นับเป็นความรุนแรงทางการเมืองในสหรัฐครั้งใหญ่ที่สุด แล้วก็ต่อเนื่องมากที่สุดนับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1970 ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความรุนแรงทางการเมืองก็เตือนเลยค่ะว่าบรรยากาศที่ตึงเครียดระหว่างการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2024 นี้ ก็ทำให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน โดยเฉพาะกับทรัมป์ที่มักหาเสียงด้วยการใช้วาทกรรมที่สุดโต่งรุนแรง อย่างเช่น ขู่ว่าจะนำศัตรูทางการเมืองของเขาขึ้นศาลและระดมกองทัพจัดการพวกฝ่ายซ้ายหัวรุนแรงที่เขาเรียกว่าศัตรูภายใน นอกจากนี้ตัวทรัมป์เองก็ไม่ได้ปฏิเสธโอกาสนะคะ ที่จะเกิดความรุนแรงถ้าหากเขาแพ้การเลือกตั้ง โดยในการให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Times เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ในประเด็นที่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงหรือไม่ ถ้าเขาแพ้การเลือกตั้งในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ทรัมป์ไม่ได้ปฏิเสธค่ะ แล้วก็ยังบอกให้ผู้สนับสนุนด้วยว่า ถ้าเขาแพ้การเลือกตั้งครั้งนี้ ก็เป็นเพราะว่าเขาถูกโกง ศาสตราจารย์โรเบิร์ตเพปแห่งมหาวิทยาลัยชิคาโก ซึ่งศึกษาเรื่องความรุนแรงทางการเมือง ก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งนะคะ ในรัฐสมรภูมิที่ผลการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะต่างกันเพียงไม่กี่พันคะแนน โดยได้เปรียบเทียบสถานการณ์นี้เหมือนกับฤดูไฟป่าที่มีวัสดุติดไฟง่าย และมีความเป็นไปได้ที่สายฟ้าจะผ่าลงมาทีนี้ถ้าเราไปดูผลสำรวจของนิตยสาร Times นะคะก็พบว่าชาวอเมริกัน 1 ใน 4 กลัวว่าสงครามกลางเมืองจะระเบิดขึ้นหลังศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ โดย 84% เชื่อว่าสหรัฐจะมีความแตกแยกมากขึ้นในปัจจุบันเมื่อเทียบกับ 10 ปีก่อน ขณะที่ 27% ค่ะก็กลัวว่าจะเกิดความรุนแรงขึ้นหลังจากการหย่อนบัตรเลือกตั้งแล้ว ขณะที่ผลสำรวจที่จัดทำร่วมกันระหว่างสำนักข่าว AP กับทางศูนย์วิจัยกิจการสาธารณรัฐนอกเผยว่ามีความวิตกกังวลอย่างต่อเนื่องนะคะถึงความเปราะบางของดินแดนประชาธิปไตยเก่าแก่ของโลก ซึ่งก็เป็นเวลาเกือบ 4 ปีแล้วค่ะ ที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปฏิเสธที่จะยอมรับผลการเลือกตั้งในปี 2020 จนนำไปสู่เหตุจลาจลบุกอาคารรัฐสภา และมีความพยายามยุติการถ่ายโอนอำนาจอย่างสันติ ซึ่งจากการสำรวจพบว่ามีผู้มีสิทธิเลือกตั้งราว 4 ใน 10 คนนะคะ ที่ระบุว่าพวกเขากังวลมากเกี่ยวกับความ พยายามที่จะใช้ความรุนแรงเพื่อพลิกผลการเลือกตั้งในวันที่
Back here in the corner, for our results server.
5 พฤศจิกายน
You'll also see
และยังมีอีกจำนวนที่ใกล้เคียงกันนะคะ ที่มีความกังวลว่าจะมีความพยายามทางกฎหมายที่จะล้มล้างผลการเลือกตั้งขณะที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งประมาณ 1 ใน 3 บอกว่าพวกเขากังวลมากที่เจ้าหน้าที่การเลือกตั้งระดับท้องถิ่นหรือระดับรัฐ มีความพยายามที่จะหยุดการสรุปผลการเลือกตั้งด้วย